เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ระหว่าง พัก ชมโฆษณา หายใจเล็กๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบางคนส่งข้อความกันเข้ามา
ค่ะ
challenge จริงๆ
อืม
challenge จริงๆบอกว่า ทักษิณ
ถ้าเก่งจริงถ้าเก่งจริงอ่ะเออ
เก่งจริงไหม ทักษิณเก่งจริงไหม
เออเก่งจริงไหม
ถ้าทักษิณเก่งไปหมดเก่งจริงๆ
อืม
ทักษิณช่วยสั่งให้ตลาดหุ้นประเทศไทย มันขึ้นหน่อยสิ
ฟื้นคืนชีพ
ราคาตลาดหุ้นในประเทศไทยมันยิ่งกว่า
ตกเตี้ยเลี่ยดิน
ลงนรก
อืม
มันยิ่งกว่าลงนรกอีก
คือช่วยพูดแล้วให้ตลาดหุ้นมันขึ้นเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเขาอยากได้เห็นแบบเนี้ย
ก็คือเมื่อวานตลาดหุ้นประเทศไทยลงอีกปิดที่
ละเนระนาด
1,362 จุด ลดลง 24 จุดที่น่าสนใจก็คือขณะที่ ดัชนีราคาตลาดหุ้นประเทศไทยมันติดลบ 24 จุด
ค่ะ
ปรากฏว่ามูลค่าซื้อขายมันฟูขึ้นมา
อืม
46,800 กว่าล้านบาท
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขาย 46,000 มันก็หนาแน่นตามสมควร
อืม
มันยิ่งตอกย้ำว่าไอ้ดัชนีตลาดหุ้นที่มันลงๆน่ะมันเป็นของจริงก็คือมันลงของจริง
เออลงจริง
มันไม่ใช่แค่ลงทางเทคนิค
อืมเพราะมันมีแบบมูลค่าการซื้อขาย
มันไม่ใช่แค่ลงทางเทคนิคมันลงของจริง
อืม ค่ะ
ว่ากันไปเอา ก็ <laughs> เอากันอย่างนี้วันจันทร์ที่ 13 มกราคม
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจเขาเชิญคุณทักษิณไป speaking ชื่อหัวข้ออย่างเป็นทางการ
เอาไหม
ไม่ต้องไปจำ
อ่า Chat with Tony
ยา วขี้เกียจจะจำเอาแค่ว่าเขาเชิญไป
เรียกความเชื่อมั่น
speaking เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดหุ้นประเทศไทย
กลับฟื้นคืนกลับมา
ดูสิครับว่า หัวค่ำวันที่ 13 ที่ดุสิตธานีหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นที่เชิญคุณทักษิณไป speaking จะสามารถ
เปิดตลาดมาวันรุ่งขึ้น
สร้างความเชื่อมั่น จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจจะสามารถทำให้ตลาดหุ้นในวันรุ่งขึ้นก็คือ
14
14 มกรามันกลับมาเขียวอือกระชากกลับขึ้นมาได้หรือไม่
เออแล้วต้องเขียวต่อเนื่องนะอย่าเขียววันเดียวนะเออ
บอกเลยนะ
อย่าเขียววันเดียวนะอย่าเขียววันเดียว
หลังจากไปพูดคืนวันที่ 13 แล้วถ้าวันที่ 14 ยังดิ่งนรกหมายถึงตลาดหุ้นประเทศไทย
14 จบเลยนะ จบเลยนะ
โอ้โห ราคาคุณทักษิณนี่หายไปเยอะเลยนะ
กระเทือนนะ กระเทือนเยอะนะคุณทักษิณ
value มูลค่าของหุ้นทักษิณหายไปเยอะเลยนะผมขอเตือนนะ
อืมโปรดฟัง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 
โอเค รับทราบกันตามนี้รับทราบกันตามนี้โอ้โหแต่ว่า ที่นั่งเต็มไปหมดเลย
ใช่เขาบอกว่าพี่ดนัยมีคนเนี่ยขอแบบซื้อบัตรมาไม่มีใช่ไหมเขาบอกไม่เป็นไร ถ้าเกิดซื้อบัตรไปชมสดๆไม่ได้ก็ดูทาง YouTube แล้วกัน
โอเค
เขามีออนไลน์ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นะคะตอน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะได้เห็นคุณทักษิณแต่เพียงแต่ไม่ได้เห็นตัวเป็นๆ
โอเค โอเค เอาแค่อย่างนี้เวลามองราคาตลาดหุ้นในภาพรวมทั้งตลาดที่เขาเรียกว่าดัชนีราคาตลาดหุ้น
ค่ะ
ต้องมองแยกออกจากวิบากกรรมว่ากันด้วยเรื่องราคาหุ้น RS ของเฮียฮอ
กรุณาแยก
ต้องแยกกันนะ
มันเป็นอีกสตอรี่หนึ่ง
ภาพรวมก็ภาพรวมเฉพาะตัวเฉพาะหุ้นบริษัท RS ของเฮียฮอก็เป็นเรื่องของ RS ก็เป็นเรื่องของเฮียฮอคนเดียวโอเคเมื่อวานวันที่เท่าไหร่เอ่ย
ก็เฉพาะ RS